สวัสดีจ้าแฟนเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันเป็นประจำทุกเช้านะ9โมงตรงมั่งไม่ตรงมั่งกับเรื่องเล่าเซ้าซี้จะมาเซ้าซี้จู้จี้จุกจิกกับพวกแกนะ ผลฟุตบอลที่น่าสนใจ แล้วก็เล่าข่าวในสไตล์เจ๊ดำแบบนี้ก็อย่าลืมนะจ๊ะกดไลค์กดแชร์ติดตามมันไว้ทุกช่องทางเลยนะแฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทย YouTube เจ๊ดำ Official Subscribe สั่นกระดิ่งให้ฉันด้วยนะยายลาเอาแล้วก็ฝากอินสตาแกรมของเจ๊ดำไว้ด้วยก็แล้วกันนะจ๊ะทั้งส่วนตัวนะเจ๊ดำหนุมานนะจ๊ะแล้วก็ของช่องเราก็คือเจ๊ดำ _official นั่นเองนะใครสะดวกเล่น IG Instagram ไปกด follow ทั้ง2 account นี้ไว้ให้ด้วยกันแล้วกันเนาะอย่าให้รอดเนาะเอามาดูผลฟุตบอลที่น่าสนใจไม่กับเมื่อคืนนี้กันเลยกันแล้วกันนะจ๊ะไปเริ่มมาที่พรีเมียร์ลีกของลิลีโอเฮ้ลิสิงเฮ้ลิช้าง ลิเบียถูกสักทีนะเมื่อคืนเอาโมรูสนะจ๊ะก็เสมอกับเอาอาลีเบนกาซี่ไป 1-1 อ่ะทีนี้ไปดูฟุตบอลถ้วยของอีฉวย อียิปต์นะจ๊ะเมื่อคืนนะทางด้านของสมูฮ่านะก็เฉือนลาวีน่าไป 1-0 ไปดูลีกที่แบบแหมเป็นผัวที่ดีเหลือเกินนะลีกรักเมีย ลัตเวียนะจ๊ะเมื่อคืนนะวาเมร่านะก็เปิดบ้านถล่มทางด้านของเจลกาวาไป 4-0 ปิดท้ายกันที่ฟุตบอลประเทศที่หนวกหูวุ่นวายที่สุดเลยฟุตบอลจอแจ ฟุตบอลจอร์เจียนะจ๊ะเมื่อคืนนะซัมกูราลีก็เปิดบ้านแพ้กับตอร์ปิโดไป 1-3 อันนั้นก็คือผลฟุตบอลที่น่าสนใจไม่กับเมื่อคืน ทีนี้เราไปดูข่าวข่าวนะครับฟุตบอลกันบ้างกันละกันนะพวกแกนะโอ้โหข่าวเยอะมากช่วงนี้แม้ว่าบอลจะเริ่มทยอยปิดฤดูกาลเตรียมตัวเข้าสู่ยูโร 2024 ที่เยอรมันเป็นเจ้าภาพแล้วก็ตามนะแต่ล่าสุดเนี่ยจบไปปิดไปเรียบร้อยรูดม่านสำหรับพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล 2023-2024 เนี่ยนะแล้วก็เปิดเผยทีมยอดเยี่ยมประจำฤดูกาลออกมาเรียบร้อยแต่ครั้งนี้เป็นการใช้คะแนนโหวตจากแฟนฟุตบอลเว้ยซึ่งก็ประกาศออกมาเรียบร้อยนะจ๊ะเป็นนักเตะจากเรือรบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้และไอ้ปืนใหญ่ไฟแดงอาร์เซนอลแชมป์และรองแชมป์เนี่ยนะติดทีมกันมาฝั่งละ 4 คนเลยนั่นเองนะโดยเริ่มมาที่ผู้รักษาประตูเนี่ยก็เป็นดาบิดราปู ดาบิดรายาของอาร์เซนอลนะจ๊ะแนวรับ 4 คนเนี่ยนะเบนเดอะขาวไว้เล่นแบ็คขวาวิลเลียมเดอะโรสรอยซาลิบาจับคู่กับกาเบรียลเดอะรัศมีแขมาเกาเยสนะจ๊ะส่วนฝั่งซ้ายเนี่ยเขาโหวตมาให้เป็นน้องเทรนต์นั่นเองนะจ๊ะอเล็กซานเดอร์เกมรุกปุบปับเกมรับไม่เอาอาโนขวัญใจน้องนิกรัชดานะโดย 4 มิดฟิลด์นะจ๊ะตรงกลางเนี่ยนะคู่เอกของซิตี้เขาเลยนะโรดรีกับควินเดบรอยนี่ก็ในกระเทยนั่นเองนะจ๊ะตัวรุกสองฝั่งนะเป็นโคเดอะหนาวเนี่ยพาเมอร์ก็นี่ก็เด็กเก่าซิตี้เล่นร่วมกับฟิลเดอะพ่อบ้านใจกล้าโฟเดนนั่นเองนะและคู่กองหน้าก็จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากโอลิวัตกินศูนย์หน้าทีมชาติอังกฤษเล่นร่วมกับเออร์ลิงบราวน์ฮาลานนั่นเองนะจ๊ะนี่คือทีมยอดเยี่ยมพรีเมียร์ลีกประจำฤดูกาล 2023-2024 โดยเป็นการโหวตของแฟนฟุตบอลเนี่ยหรือที่เขาเรียกว่า Fan Team of the Season นะจ๊ะเอาอีกหนึ่งข่าวใหญ่ที่เมื่อวานนี้ Here we go อาเลอาเลอาเลกันไปเรียบร้อยนะจ๊ะโดยฟาบริซิโอโรมาโนเหยี่ยวข่าวตลาดซื้อขายลูกหนังชื่อดังรวมไปถึง Daily Mail นะ The Mirror Sky Sport BBC เล่นไปในทิศทางเดียวกันเลยพวกแกฉันเปิดเช็คเว็บแล้วเนี่ยแปลออกมาได้ข่าวมาแบบนี้ว่าฐานอากาศขารักเชลซีนะจ๊ะที่เพิ่งแยกย้ายสลายโตกับมาริโช โปเชตติโนลุงพอชไปเนี่ยนะก็แต่งตั้งโค้ชคนใหม่เรียบร้อยนั่นคือเอนโซ มาเรสกานะจ๊ะอดีตต้องใช้คำนี้นะอดีตผู้จัดการทีมของเลสเตอร์ซิตี้จิ้งจอกสยามที่พาเลสเตอร์เลื่อนชั้นนะจากการเป็นแชมป์แชมเปี้ยนชิพเลื่อนสู่พรีเมียร์ลีกในซีซั่นหน้าแต่ไม่ได้อยู่คุมทีมต่อเพราะตัดสินใจโยกมาทำงานที่ทูปะเตมีบริดจ์ แซมฟอร์ดบริดจ์ของเชลซีนั่นเองนะจ๊ะโดยมาเรสกาในวัย 44 ขวบเลยนะก็จะรับค่าเหนื่อยกับเชลซีในระยะเวลา 5 ปีเนี่ยนะฤดูกาลละ 5 ล้านปอนด์นั่นเองจ้ะก็บวกกันไปก็แล้วกันนะ 5 ปีนะแล้วก็มีเงื่อนไขออปชั่นเพิ่มได้อีก 1 ฤดูกาลถ้าอยู่ยาวๆ 6 ปีเลยเต็มๆนั่นเองนะและเลสเตอร์จะได้รับค่าชดเชยจากเชลซีในกรณีโดนดึงมาเรสกาไปแบบนี้คือ 10 ล้านปอนด์นั่นเองนะก็ตามนี้นะคอนเฟิร์มเรียบร้อย here we go ไปนะจ๊ะสำหรับเอนโซมาเรสกาและมาเรสกาก็จะดึงสตาฟโค้ชจากเลสเตอร์จากทีมงานของเขาเนี่ย5คนด้วยกันหนึ่งในนั้นประกอบไปด้วยวิลลี่กาบาเยโรอดีตประตูของเชลซีที่เคยรับใช้เชลซีอยู่ช่วงสั้นๆนั่นเองก็จะเข้ามาเป็นโค้ชผู้รักษาประตูด้วยนั่นเองนะโดยก่อนหน้านี้มาเรสกาเนี่ยนะก็เป็นผู้ช่วยของเป๊ป กวาร์ดิโอลาเนี่ยแหละก็คุมทีมสำรองให้กับแมนซิตี้นะจ๊ะก่อนจะผลงานเนี่ยนะไปเตะตาปาม่าแล้วก็ย้ายไปคุมทีมปาม่าในอิตาลีแล้วก็ซมซานกลับมาเป็นผู้ช่วยเป๊ปอีกรอบหนึ่งก่อนจะไปอยู่กับเลสเตอร์เลสเตอร์เลื่อนชั้นมาและตอนนี้ก็กำลังจะกลายเป็นกุนซือคนใหม่ของเชลซีนั่นเองนะจ๊ะอ่ะทีนี้ไปดูกันที่เรื่องราวของพวกพี่บ้างกันแล้วกันนะจ๊ะพี่บึ้มมาหาหน่อยจะได้พวกเชื่อรู้ว่ารู้ที่เสียงกันที่รู้เสียงจะกระบอกคอมพิวเตอร์พี่น้องครับอยู่ได้ไปครับอย่างนี้ ลิเวอร์พูลนั่นเองจ้ะล่าสุดนะเวอร์จิลเดอะมองฟานไดกัปตันทีมคนเก่งของหงแดงลิเวอร์พูลในวัย 32 ปีเนี่ยนะที่หลายฝ่ายหลายกระแสก็บอกว่าเอ๊ะจะอำลาทีมหรือเปล่านะจะถูกริบปลอกแขนไหมหรือจะมีบทบาทกับทีมยุคใหม่ของอาร์เนอร์สล็อตกุนซือวัย 45 ปีที่จะเข้ามารับงานต่อจาก the number one เยนคล็อปที่อำลาทีมไปเรียบร้อยหลังจากคุมทีมมา 9 ฤดูกาลเนี่ยนะเวอร์จิลฟานไดจะอยู่ตรงไหนของโปรเจกต์สโมสรที่มีอาร์เนอร์สล็อตนำทัพเนี่ยล่าสุดนะก็พูดคุยกันเรียบร้อยสำหรับอาร์เนอร์สล็อตแล้วก็เวอร์จิลเดอะมองฟานไดที่สัญญาจะหมดลงในปี 2025 และยืนยันว่าเจ้าตัวจะอยู่กับลิเวอร์พูลต่อไปแน่นอนและจะสวมปลอกแขนนำทัพหงแดงเนี่ยนะลุยทุกรายการที่จะลงเล่นในซีซั่นหน้านั่นเองนะจ๊ะโดยฟานไดให้สัมภาษณ์แบบนี้นะเขาบอกว่า
แน่นอนเลยนะสัญญาใหม่ของได้ยังไม่คืบหน้าก็ไม่เป็นไรได้ยังมีความเชื่อมั่นอยู่กับสโมสรอยู่เสมอการตัดสินใจของได้คือไปข้างหน้าไปข้างหน้าเดินหน้ากันต่อไปมันตื่นเต้นเหลือเกิน การเปลี่ยนแปลงนี่ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในอนาคตไม่มีใครรู้หรอกแต่ว่าได้นี่มั่นใจอย่างเต็มเปี่ยมเลยนะได้ตั้งหน้าตั้งตารอฤดูกาลใหม่กับลิเวอร์พูลแล้วตอนนี้ได้เริ่มสัญญา1 ปีก็จริงได้เป็นกัปตันได้จะอยู่ที่นี่เพื่อโค้ชคนใหม่เพื่อทีมชุดใหม่เพื่อความกระตือรือร้นเพื่อฤดูกาลที่ดีของลิเวอร์พูล ตอนนี้เนี่ยนะได้คุยกับพี่อาร์เนอร์สล็อตเรียบร้อยได้ยินดีกับเขาเขาก็ยินดีกับได้เราต่างยินดีซึ่งกันและกันที่จะได้ร่วมงานกันคุยกันเรื่องทีมด้วยเรื่องอนาคตด้วยตอนนี้ได้เองอยู่กับลิเวอร์พูลและได้ขอโฟกัสที่ทีมชาติฮอลแลนด์ในยูโรก่อนก็แล้วกันตามนี้
นั่นคือเวอร์จิลเดอะมองฟานไดนะจ๊ะอนาคตก็จะอยู่กับลิเวอร์พูลต่อไปแม้จะเหลือสัญญาแค่1ฤดูกาลก็ตามแต่ตอนนี้ขอพุ่งเป้าไปที่ทัพกังหันสีส้มในยูโร 2024 กับทีมชาติฮอลแลนด์ที่เยอรมันเป็นเจ้าภาพก่อนกันแล้วกันเนาะอ้าวทีนี้ไปดูกันที่อนาคตของไอโลนของจันกุ๊กหรือว่าเอริกเทนฮากกุนซือหัวสวยของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะจ๊ะที่คุมยูไนเต็ดคว้าเอฟเอคัพได้ในซีซั่นนี้และฤดูกาลก่อนคว้าคาราบาวคัพได้นะแต่ผลงานในลีกฤดูกาลนี้อันดับ 8 แย่ที่สุดในรอบ 34 ปีเลยก็ว่าได้เลยนะก็มันก็แบบเขาเลยลักลั่นตอนนี้บางทีก็อยากให้อยู่บางทีก็อยากให้ออกอะไรแบบนี้ก็ว่าไปเจ๊ดำมันก็จะเป็นไบโพล่าเพราะมันอยู่แล้วล่าสุดซามูเอลลักเฮิร์สเนี่ยนักข่าวคนดังจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์เนี่ยก็รายงานบอกว่าตอนนี้ยูไนเต็ดเองเนี่ยนะประชุมบอร์ดบริหารและนำโดยกลุ่มทุนอีเนออสที่มีเซอร์จิมแรดคลิฟเป็นหัวหน้าใหญ่เนี่ยนะพูดคุยกับบอร์ดบริหารแล้วบอกว่าเฮ้ยอาจจะให้โอกาสเอริกเทนฮากกุนซือหัวสวยทำงานกับแมนยูไนเต็ดต่ออีกหนึ่งฤดูกาลตามสัญญาที่เหลืออยู่นั่นเองนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะจะหาใครเข้ามาเนี่ยนะก็ดูแล้วก็อาจจะแอบยากเพราะว่าประเมินและผู้จัดการทีมที่ว่างอยู่ในตลาดตอนนี้มันดูยังไม่ค่อยน่าเหมาะสมกับแมนยูไนเต็ดเท่าไหร่แล้วก็ดูถ้าจะเข้ามาเป็นตัวแทนของเทนฮากอาจจะถอยหลังเข้าคลองไปอีกก็ได้นั่นเองนะก็ต้องรอดูแต่ตอนนี้เนี่ยนะ4คนที่ให้สัมภาษณ์กับกลุ่มทุนอีนอสไปเรียบร้อยมีโทมัสแฟรงค์นะโทมัสทูเคิลนะมาริซิโอโปเชติโนแล้วก็คริสแมคเคนนา4คนนี้สัมภาษณ์กับบอร์ดบริหารยูไนเต็ดเรียบร้อยตามที่ข่าวเมืองนอกเขาเล่นกันแต่ซามูเอลลัคเฮิร์สจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวยืนยันว่ายูไนเต็ดอาจจะใช้เทนฮากต่อในฤดูกาลหน้านั่นเองเพราะว่า1ตัวเลือกหลุดไปแล้วคีแรนแมคเคนนาต่อสัญญายาวกับอิปสวิชแล้วนะจ๊ะส่วนโทมัสทูเคิลพอชหรือโทมัสแฟรงก์ก็ยังอยู่ในข่ายที่จะพิจารณาเพียงแต่ว่ามันอาจจะยังไม่เหมาะในเวลานี้นั่นเองนะเอาตามนี้นะพวกแกอยากให้อยู่หรือให้ไปส่วนตัวฉันบอกแล้วว่าอยู่ต่อแล้วกันทำต่อไปเลยปีหน้าเนี่ยจะได้ไม่ต้องมีข้ออ้างว่าตัวจงตัวเจ็บอย่างนั้นอย่างนี้ตัวมาครบๆดูสิส่งบอลมึงจะมีไหม แต่เขา2ฤดูกาลได้2แชมป์นะมันก็เนี่ยมันถึงต้องบอกจะเป็นไบโพล่านะอ่ะทีนี้ไปดูกันที่มาคัสเดอะเมาแรชฟอร์ดกันหน่อยกันแล้วกันนะจ๊ะศูนย์หน้าวัย26 ปีนะเจ้าของฉายาเดอะมุ่งนั่นเองนะที่จะดำตั้งให้เลยนะฤดูกาลก่อน30 ประตูฤดูกาลนี้นะ8 ประตูเท่านั้นเองจาก 43 นัดในทุกรายการเลยนะแล้วก็ถือผลงานเนี่ย drop ลงไปเยอะแล้วก็หลุดจากทีมชาติอังกฤษในชุดยูโร 2024 ที่เยอรมันเป็นเจ้าภาพเรียบร้อยแล้วด้วยทำให้เจ้าตัวเนี่ยนะประกาศชัดเจนเลยว่าขอหยุดพักจากการเล่นโซเชียลมีเดียทุกชนิดเลยแบบชั่วคราวก็แล้วกันเพื่อจะใช้เวลาพักฟื้นทั้งสภาพร่างกายสภาพจิตใจหลังจากก่อนหน้านี้เนี่ยโอ้โหไปยึดติดกับคอมเมนต์ไปยึดติดกับโพสต์ไปยึดติดกับความวิพากษ์วิจารณ์จากโซเชียลจนเกือบมีเรื่องกับแฟนฟุตบอลมาแล้วนั่นเองนะโดยแรชชี่นะโพสต์ลงในโซเชียลมีเดียของตัวเองแบบนี้เขาบอกว่าไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าเนี่ยนะคือช่วงเวลาที่แรดเองเนี่ยจะเลิกเล่นโซเชียลพักหนึ่งนะพี่นะเพราะว่าแรดจะพักฟื้นร่างกายพักฟื้นสภาพจิตใจด้วยแรดวางแผนไว้แบบนั้นอยากจะ reset ทุกอย่างใหม่เลยหลังจากฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยมันเต็มไปด้วยความท้าทายนะทั้งในฐานะทีมและฟอร์มส่วนตัวของแรชชี่เองก็ไม่ค่อยดีแรดขอบคุณแฟนบอลทุกคนนะที่คอย support คอยสนับสนุนแรชมาโดยตลอดในช่วงเวลาที่ยากลำบากเนี่ยนะสำหรับคนที่ไม่ทำแบบนั้นเนี่ยนะก็ไม่เป็นไรแต่แค่จำไว้ว่าเราที่ยูไนเต็ดเนี่ยนะจะสนับสนุนซึ่งกันและกันเสมอไม่ว่ายังมีเหน็บคนอื่นดีละพักโซเชียลเลยถ้าแบบนี้ถ้าจะโพสต์แบบจะพักจะอะไรขอบคุณก็ว่าไปเสือกมีเหน็บตอนท้ายสิอีกอีแรชชี่นะบอกว่าให้จำไว้แล้วกันที่ยูไนเต็ดเราสนับสนุนกันและกันเสมอบ้าอีแร ชอ่ะเพื่อนซี้ของแรชชี่นะจ๊ะประกาศอำลายูไนเต็ดอีกหนึ่งคนนั่นคืออองโตนี่เดอะเฉยมักซิยาวนะจ๊ะตัวรุกอดีตชาติฝรั่งเศสในวัย 28 ย่าง 29 ปีเนี่ยนะก็หมดสัญญากับยูไนเต็ดแล้วก็ไม่ได้ใช้ออปชั่นยืดสัญญาอีกหนึ่งฤดูกาลนะเพราะต่างฝ่ายต่างตกลงกันแล้วแยกย้ายกันเถอะวะหลังจากย้ายมายูไนเต็ดเนี่ยนะเล่นไป 317 นัดยิงไปแค่ 90 ประตูตั้งแต่ฤดูกาล 2015-2016 ค่าตัวตอนนั้นย้ายมาประมาณ 47 ล้านปอนด์เลยนั่นเองนะโดยมักซิยาวเนี่ยนะก็เล่นบ้างเจ็บบ้างอะไรบ้างอยู่เงี้ยตลอด 9 ฤดูกาลที่อยู่กับยูไนเต็ดมาเพราะนั้นก็เลยต้องอำลาทีมไปตรงนี้เจ้าตัวก็โพสต์แบบนี้นะแบบซึ้งๆเลยว่าถึงแฟนแมนยูไนเต็ดที่รักทุกคนหมากเองก็ต้องบอกลาด้วยอารมณ์ที่เต็มเปี่ยมไปมากเลยนะหมากเองเนี่ยนะย้ายมาที่นี่ปี 2015 แล้วก็ได้รับเกียรติยศในการสวมเสื้อแมนยูไนเต็ดเล่นต่อหน้าทีมฟุตบอลที่ดีที่สุดในโลกแฟนฟุตบอลที่ดีที่สุดในโลกแบบนี้เนี่ยนะแฟนทุกคนเนี่ยเชียร์หมากแบบไม่ลดละเลยทั้งดีและไม่ดีเนี่ยนะช่วงที่หมากฟอร์มแย่เขาก็เชียร์ช่วงหมากฟอร์มดีเขาก็เชียร์ passion และความจงรักภักดีของแฟนบอลเนี่ยเต็มที่เหลือเกินนะหมากต้องการขอบคุณจากหัวใจเลยขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างการร้องเพลงเชียร์การส่งเสียงเชียร์นะความรักที่มีต่อสโมสรความทรงจำทุกอย่าง memory เนี่ยนะจะอยู่ในใจของหมากไปตลอดกาลเลยขอบคุณสำหรับทุกอย่างแล้วเจอกันเร็วๆนี้ขอบคุณด้วยความรักสุดหัวใจจากอองโตนี่เดอะเฉยมักซิยาวนั่นคือบทที่มาร์ซิยาวเขาเขียนลงไปใน IG แล้วก็ในโซเชียลมีเดียของตัวเองอำลาแมนยูไนเต็ดเรียบร้อยอีกหนึ่งคนนะจ๊ะเอ้าอีกหนึ่งคนที่ประกาศอำลาไปก่อนหน้านี้นั่นคือราฟาเอลเดอะแชมป์โลก 2018 วารานนะจ๊ะเซนเตอร์แบ็กอดีตทีมชาติฝรั่งเศสที่ประกาศอำลาทีมเพราะหมดสัญญา 3 ปีเรียบร้อยโดยยังไม่เปิดเผยปลายทางนะจะย้ายไปอยู่ไหนหนึ่งคนที่เข้าคู่กับวารานได้ดีเหลือเกินนั่นคือลิซันโดเดอะบุชเชอร์จิ๋วแชมป์โลก 2022 มาร์ติเนสเซนเตอร์แบ็กทีมชาติอาร์เจนตินาก็ออกมาโพสต์ยืนยันโอ้โหบอกว่ามีความสุขและเป็นเกียรติในชีวิตค้าแข้งเหลือเกินที่ได้ลงสนามร่วมกับวารานนั่นเองนะโดยลิซันโดเนี่ยโพสต์ในโซเชียลมีเดียของตัวเองนะเขาบอกว่าพี่ชายขอบคุณมากนะพี่นะ2 ปีที่เราเล่นด้วยกันแม่งสุดยอดเลยพี่แม่งมีความสุขสุดๆเลยการได้ยืนข้างพี่เนี่ยนะโอ้โหชาแม่งเรียนรู้เยอะมากนะเพราะฉะนั้นขอให้พี่โชคดีนะพี่บารานพี่แม่งคือคนที่เจ๋งเป้งคนหนึ่งเลยอ่ะโอ้โหนั่นคือลิซันโดเดอะบูชเชอร์จิ๋วมาร์ติเนสที่โพสต์ลงใน IG แล้วก็ใน โซเชียลมีเดียของตัวเองนั่นเองนะก็ถือว่าคู่นี้เล่นร่วมกันแล้วมันลงตัวนะจะดำมองแบบนั้นนะคนหนึ่งซ้ายคนหนึ่งขวาออกบอลได้ดีตัดเกมได้ดีมีทั้งหนักมีทั้งเบามีทั้งบู๊ทั้งบุญลงตัวมากคู่นี้เล่นร่วมกันเนี่ยนะเก็บ clean sheet ได้ถึง 28 นัดในทุกรายการเลยนะอ้าวก็แยกย้ายกันไปวารานก็ไปตามทางลิชาก็ต้องอยู่เป็นตัวหลักของยูไนเต็ดต่อไปนะจ๊ะทีนี้ไปต่อที่หนึ่งคนบ้างแล้วกันนะตรงนี้ขอสั้นๆก็แล้วกันเพราะโอ้โหเป็นข่าวมาแล้วก็เจ๊ดำก็มองว่ามันก็นะก็ควรจะเป็นข่าวอยู่แหละสำหรับลุคเดอะเซเลนเดอร์ผอมเพียวชอแบ็กซ้ายทีมชาติอังกฤษของแมนยูไนเต็ดนะจ๊ะในวัย 28 ปีที่เจ็บมาตลอดเลยนะในช่วงแบบเนี่ยปี 2024 ยาวไปตรงเนี้ยแต่ดันมีชื่อติดทีมชาติอังกฤษ 33 คนสุดท้ายที่จะลุยยูโร 2024 ที่เยอรมันซะอย่างนั้นเนี่ยนะเจ้าตัวยืนยันว่า 3 เดือนที่ผ่านมาที่เขาเจ็บไปยาวๆเนี่ยทำงานอย่างหนักเพื่อจะกลับมา ให้ฟิตให้ได้นะแล้วก็ลบคำสบประมาทที่คนบอกว่าแกล้งเจ็บไม่ยอมฟิตเพื่อไม่อยากลงเล่นให้ยูไนเต็ดและจะไปเล่นให้กับทีมชาติอังกฤษอย่างเดียวนั่นเองนะโดยลุคชอเนี่ยโพสต์ในโซเชียลมีเดียของตัวเองแบบนี้เขาบอกว่าก็ยินดีกับทุกคนด้วยอ่ะที่ได้ชู trophy ในช่วงสุดสัปดาห์เอฟเอคัพของเราจบด้วยแง่บวกนะคือผลการแข่งขันนะมันเป็นเรื่องยากที่ชอจะรับได้เพราะอะไรชออยู่บนอัฒจันทร์ชอไม่ได้ลงสนามอ่ะมันน่าผิดหวังอาการบาดเจ็บอุ้ยเล่นงานชอซ้ำแล้วซ้ำเล่าอ่ะชอเนี่ยพยายามอย่างหนักที่จะกลับมาให้ได้นะแต่บางอย่างมันไม่เข้าที่เข้าทางเลยอ่ะก็นั่นแหละเราไม่มีอะไรอยากจะทำมากกว่าการลงเล่นให้กับยูไนเต็ดหรอกชอยืนยันนะไม่ได้ว่ามาฟิตพอเล่นในอังกฤษแต่ไม่ฟิตให้เล่นยูไนเต็ดไม่ใช่อย่างนั้นน่ะชอเองไม่ฟิตทั้ง2ทีมนั่นแหละเพียงแต่ว่าตราบใดที่ชอมีชื่อชอก็พยายามจะเต็มที่เพื่อจะกลับมาลงสนามให้ได้ตอนนี้ชอหงุดหงิดมากและชอเองก็ไม่ได้อัปเดตด้วยว่าชอเจ็บตรงไหนหายหรือยังฟื้นตัวหรือยังเอาว่าอย่างนี้แล้วกันนะชอจะทำให้ดีที่สุดคือรักษาความฟิตกลับมาลงสนามให้ได้นะขอบคุณแฟนยูไนเต็ดทุกคนสำหรับความอดทนด้วยอ่ะนั่นคือลุคเดอะเซนเนอร์ผอมเพรียวชอนะจ๊ะก็เดี๋ยวรอดูเพราะ33คนของเกรตเซาเกตกุนซือประตูใต้ของสิงโตคำรามทีมชาติอังกฤษเนี่ยจะต้องตัดเหลือ26คนซึ่งถ้ามีลุคชอติด26คนไปด้วยอันนี้ก็น่าคิดเหมือนกันนะว่าเอ๊ะไม่ฟิตกับยูไนเต็ดเสือกฟิตพอเล่นทีมชาติอังกฤษซะอย่างนั้นนะอ่ะไปกันที่พรรคพลังประชาไก่ธนวัฒน์สเปอร์กันบ้างแล้วกันล่าสุดประกาศเรียบร้อยนะจ๊ะเจรจากับแอร์เบไลป์ซิกจบแล้วในการยืมตัวติโมแวร์เนอร์นะจ๊ะศูนย์หน้าทีมชาติเยอรมันในวัย 28 ปีเพิ่มอีก 1 ฤดูกาลนะหลังจากยืมมาในช่วงมกราคมที่ผ่านมาแล้วก็ลงเล่นไป 13 นัดยิงไป 2 ประตูกับ 3 แอสซิสต์เล่นเอาแอนช์ปอเตโคกลูเฮ้แอนช์ปอเตโคกลูกุนซือคนเก่งของสเปอร์เนี่ยชื่นชอบความขยันความมุ่งมั่นของแวร์เนอร์แล้วก็บอกบริหารให้ยืมไลป์ซิกอีก 1 ฤดูกาลพร้อมออปชั่นซื้อขาดในราคา 15 ล้านปอนด์ในช่วงจบซีซั่นหน้านั่นเองนะอ่ะเรียบร้อยโรงเรียนไก่ไปอีก 1 คนสำหรับติโมแวร์เนอร์นั่นเองนะจ๊ะอ่ะไปต่อกันที่น้องใหม่พรีเมียร์ลีกซึ่งเป็นหน้าเก่าอย่างนักบุญแดนใต้เซาท์แฮมป์ตันนะจ๊ะหรือว่าลิเวอร์พูลสาขา 2 เนี่ยนะก็ยืนยันแล้วตอนนี้เตรียมจะดึงเด็กเก่า 2 คนเลยกลับมาช่วยทีมในพรีเมียร์ลีกซีซั่นหน้านั่นคือแดนนี่อิงนะจ๊ะไม่ใช่อิงวรันทรนะแดนนี่อิงศูนย์หน้าอดีตทีมชาติอังกฤษของเวสต์แฮมยูไนเต็ดแล้วก็อดัมลาลัดนาเฮ้อดัมลาลาน่าปีกอดีตทีมชาติอังกฤษที่อำลาไบรตันเรียบร้อยนั่นเองนะโดย 2 คนนี้เนี่ยนะเคยเป็นเด็กเก่าของเซาแฮมป์ตันทั้งคู่เลยแดนนี่อิงเนี่ยเล่นกับเซาแฮมป์ตันในปี 2018 ถึง 2021 ยิงไปถึง 41 ประตูนะส่วนลาลาน่าเนี่ยนะก็เป็นเด็กบ้านของเซาแฮมป์ตันเลยเล่นกับเซาแฮมป์ตันถึง 14 ปีก่อนจะย้ายไปอยู่กับลิเวอร์พูลในปี 2014 แล้วก็ในวัย 36 ปีเนี่ยนะก็เพิ่งอำลาไบรตันเมื่อจบฤดูกาลที่ผ่านมานั่นเองแล้วก็ยืนยันว่าเขายังไม่อยากแขวนสตั๊ดก็เดี๋ยวรอดูว่าจะดึงได้ทั้งคู่เลยไหมสำหรับเซาแฮมป์ตันกับแดนนี่อิงแล้วก็อดัมลาลาน่านะจ๊ะไปดูกันที่รางวัลยอดเยี่ยมของลาลิกาสเปนกันบ้างนะจ๊ะก็เป็นตามคาดเลยเฮ้ยจูดเบลลิงแฮมในวัย 20 ขวบกองกลางทีมชาติอังกฤษเนี่ยนะจ๊ะลงเล่นให้กับราชันชุดขาวเรอัลมาดริดในลาลิกา 28 นัดยิงไป 19 ประตูกับ 6 แอสซิสต์นะแล้วก็พา ทีมของคาร์โล อันเชล็อตติเนี่ยเข้าป้ายคว้าแชมป์ลาลิก้าไปเป็นที่เรียบร้อยได้เองโดยเจ้าตัวได้รับคะแนนโหวตเนี่ยนะเข้าป้ายมาเป็นนักฟุตบอลยอดเยี่ยมประจำฤดูกาลของลาลิก้าเรียบร้อยนะจ๊ะก็เหนือวินิซิอุสจูเนียร์แล้วก็โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นะส่วนโค้ชยอดเยี่ยมได้แก่มิเชลจากจีโรนานั่นเองซึ่งพาจีโรนาไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกได้เป็นครั้งแรกเลยนะส่วนดาวรุ่งยอดเยี่ยมในวัยต่ำกว่า 23 ปีก็เป็นลามีนยามาลนะจ๊ะจากบาร์เซโลนานั่นเองนะนี่คือรางวัลยอดเยี่ยมในหลายสาขาของลาลิกาสเปนนะจ๊ะอ้าวทีนี้ไปดูกันที่ลูก้าโมดริชกันหน่อยก็แล้วกันนะจอมทัพชาวโครแอตนะจ๊ะของเรอัลมาดริดในวัย 38 ปีสัญญาจะหมดหลังจากจบนัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกสุดสัปดาห์นี้กับมาดริดที่จะดวลกับดอร์ทมุนด์นะจ๊ะและเจ้าตัวก็ประกาศชัดเจนบอกว่าอยากจะแขวนสตั๊ดที่นี่เหลือเกินที่มาดริดแต่สัญญาก็ยังไม่ออกมานั่นเองนะโมดริชให้สัมภาษณ์แบบนี้ว่ามันก็เป็นบางอย่างที่ดิดก็มองว่าก็แตกต่างไปนะการเป็นตัวสำรองการต้องยอมรับบทบาทเนี่ยมันก็เป็นเรื่องยากแหละแต่ดิดว่าดิดก็รับมือได้ดีนะและดิดก็ทำได้ดีเวลาที่เป็นเวลาของดิดที่ลงสนามเนี่ยโค้ชเองก็ happy เพื่อนร่วมทีมก็ happy เลยนะ ดิดลงเล่นเป็นตัวจริงมาตลอดชีวิตเลยแต่นั่นแหละก็เชื่อว่ามาดริดยังต้องการดิดอยู่นะเพราะนั้นเนี่ยดิดพูดมาเสมอแหละอยากให้มาดริดเนี่ยเป็นสโมสรสุดท้ายของดิดอยากจะแขวนสตั๊ดที่มาดริดเลยแต่เดี๋ยวรอดูแล้วกันไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นบ้างนะหวังว่ามันจะเกิดขึ้นตามที่ดิดอยากให้เกิดกันแล้วกันแต่ก็เดี๋ยวต้องรอดูตามนี้ก็แบบมีความลังเลอยู่นะเพราะว่าในวัย 38 ปีถ้าต่อสัญญาอีกหนึ่งฤดูกาลมาดริดอาจจะเสียเงินตรงนี้เพิ่มขึ้นก็ได้อาจจะเก็บเงินไว้ไหมปล่อยออกไปเพราะโทนี่โครสเพื่อนซีของลูก้าโมดริชก็ประกาศแขวนสตั๊ดเรียบร้อยไปแล้วนั่นเองนะจ๊ะอ่ะไปดูกันที่ดาวยิงซ้ายธรรมชาติขวาสิ่งแวดล้อมมาหน่อยก็แล้วกันนะจ๊ะอย่างเมสันเดอะรถแห่กรีนวูดนะล่าสุดในวัย 22 ปียืมตัวจากยูไนเต็ดไปอยู่กับเกตาเฟ่แล้วก็ได้เป็นนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีของเกตาเฟ่สังงั้นนะจ๊ะ 36 นัดในทุกรายการเนี่ยกรีนวูดกดไป 10 ประตูนะแล้วก็กลายเป็นผู้เล่นที่ถูกแฟนๆเนี่ยโหวตนะแล้วก็เข้ามาเป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมของเกตาเฟ่ประจำฤดูกาล 2023-2024 นั่นเองก็ต้องรอดูสุดท้ายแล้วอนาคตของเขาจะเป็นยังไงเพราะหมดสัญญายืมตัวเกตาเฟ่แล้วต้องกลับมาที่ยูไนเต็ดนะแต่เกตาเฟ่ก็ยืนยันว่าอยากจะได้ตัวกรีนวูดอยู่กับทีมต่อไปเพียงแต่ว่าเงินที่จะซื้อเนี่ยมันไม่ค่อยมียูไนเต็ดต้องตั้งราคาต่ำๆหน่อยอะไรแบบนี้ซึ่งตอนนี้นะก็มียูเวนตุสมีนาโปลีมีแอตเลติโกมาดริดรวมไปถึงทีมในซาอุดิโปรลีกที่ให้ความสนใจในตัวกรีนวูดอยู่ด้วยนั่นเองนะจ๊ะอ้าวทีนี้ไปดูอีกหนึ่งข่าวที่จะดูแล้วก็แอบสะเทือนใจนะกับความผิดใจกันระหว่างโจลาปอต้ากับชาเบียร์ เอร์นันเดสที่สุดท้ายแล้วแยกย้ายด้วยการไล่ชาเบียร์ เอร์นันเดสออกจากตำแหน่งกุนซือของบาร์เซโลนาและเตรียมตั้งฮันซี่ฟลิกเข้ามาทำงานแทนที่คัมนูเนี่ยนะล่าสุดอันเดรสอิเนสตาอดีตคู่หูกองกลางของชาบีเนี่ยก็ส่งข้อความให้กำลังใจเพื่อนรักชาบีผ่านทางโซเชียลมีเดียของตัวเองเขาบอกว่าเฮ้ยพี่บีพี่ทำได้ดีมากแล้วเพื่อนรักต้าเนี่ยมั่นใจนะว่าเดี๋ยวสักพักเนี่ยพี่บีจะกลับมาคุมทีมอีกครั้งเร็วๆนี้นั่นแหละสู้ต่อไปอะไรอย่างนั้นนี้ก็ว่ากันไปเพราะให้กำลังใจเพื่อนว่าชาบีเองเนี่ยนะโดนปลดแบบต้องบอกว่าแฟนบาร์ซ่าเองเขาก็เอือมเหมือนกันกับพฤติกรรมแบบนี้ของโจลาปอต้าและเรื่องการออกมาแฉเรื่องของไฟแนนซ์เรื่องการเงินของบาร์ซ่าว่าเป็นถังแตกอะไรเนี่ยทำให้โจลาปอต้าไม่พอใจชาบีมากๆเลยนั่นเองนะและค่าชดเชยของชาบีในการโดนปลดเนี่ยคือประมาณ15 ล้านยูโรแต่ชาบีบอกไม่เอาเพราะรักสโมสรมากไม่อยากให้สโมสรมีปัญหาเรื่องการเงินขอแค่ 2.5 ล้านยูโร เพื่อจะเอาเงินตรงนี้ไปฉีกสัญญากับอัลซาตอนนั้นที่ดึงเขามาจากอัลซาเนี่ยบาซ่าดึงไปเขาจ่ายเงินตรงนี้ออกไปก่อนให้บาซ่านั่นเองนะถือว่าเป็นยอดคนจริงๆสำหรับชาบี เอร์นันเดสนะจ๊ะอ้าวอีกหนึ่งคนนะที่ทำลายสถิติเป็นว่าเล่นเลยตำนานอัลนาเซอร์อย่างคริสเตียโนโรนัลโดเจ้าของรหัส CR7 ในวัย 39 ปีเนี่ยนะล่าสุดจบฤดูกาลที่ซาอุดิโปรลีกไปเรียบร้อยนะจ๊ะแล้วเป็นเจ้าของสถิติยิงประตูสูงสุดต่อ1ฤดูกาลที่ซาอุดิอาระเบียแล้วเช่นเดียวกันนะ 34 ลูกก่อนหน้านี้เป็นสถิติของอับเดราซักอับดัลลาเนี่ยนะดาวเตะโมร็อกโกก็ยิงกับอัลนาเซอร์นี่แหละปี 2018-2019 ล่าสุดโรนัลโด 35 ประตูจาก 31 นัดแซงไป 1 ลูกเรียบร้อยนั่นเองแล้วก็เป็นเจ้าของสถิติใหม่ไปแล้วนะก่อนหน้านี้เนี่ยลงเล่นให้กับอัลนาเซอร์มาเนี่ยจนถึงตอนนี้เนี่ยนะ69 นัดยิงไป 64 ประตูคิดดูดิฟอร์มร้อนแรงเหลือเกินและกลายเป็นนักเตะคนแรกในประวัติศาสตร์ด้วยนะที่ขึ้นแท่นดาวยิงสูงสุดหรือว่าดาวซัลโวประจำลีก 4 ลีกแตกต่างกันนั่นคือพรีเมียร์ลีกกับแมนยูไนเต็ดเนาะลาลีกาสเปนกับมาดริดอาเซดากับยูเวนตุสแล้วก็ล่าสุดซาอุดิโปรลีกกับอัลนาเซอร์นั่นเองแต่ไม่เพียงพอที่พาอัลนาเซอร์เข้าป้ายเป็นแชมป์จบอันดับ 2 รองจากอัลฮิลาลนั่นเองนะจ๊ะปิดท้ายกันที่อันโตนิโอคอนเต้ปะโทกันหน่อยก็แล้วนะจ๊ะล่าสุดนะสื่อจากอิตาลีอย่างกาเซต้าเดโลสปอร์ตหรือคอเรเล่เดโลสปอร์ตเนี่ยแล้วก็ตุตโตสปอร์ตรายงานตรงกันว่าตอนนี้นาโปลีปิดดีลกับคอนเต้เรียบร้อยนะจ๊ะและจะเข้ามารับงานเนี่ยเซ็นสัญญา 2 ปีแล้วก็มีออปชั่นขยายได้อีก 1 ปีนั่นเองนะโดยจะรับค่าเหนื่อยสูงสุดในกัลโช่เซเรียอาอิตาลีเลยมากกว่าซิโมเน่อินซากิกุนซือหนุ่มหล่อของอินเตอร์มิลานด้วยนั่นเองนะโดยสื่ออิตาเลียนรายงานว่าตอนนี้คอนเต้ตกลงค่าเหนื่อยกับนาโปลีเรียบร้อยอยู่ที่ประมาณ 8-9 ล้านยูโรต่อฤดูกาลรวมโบนัสด้วยนั่นเองซึ่งตอนนี้ซิโมเน่อินซากิเนี่ยรับอยู่แค่ 5.5 ล้านยูโรเท่านั้นเองนั่นเองนะก็รอดูแล้วกันการคุมทีมนาโปลีของคอนเต้จะเป็นยังไงนะจะเอาตามนี้นะและนี่คือทั้งหมดของเรื่องเล่าเซ้าซี้ในเช้าวันพุธสีเขียวเหนียวซับแบบนี้ก็อย่าลืมนะพวกแกนะรักกันชอบกันเป็นกำลังใจให้เจ๊ดำและทีมงานง่ายๆด้วยการกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไปกันแล้วกันนะจ๊ะและอย่าลืมนะติดตามได้ทุกแพลตฟอร์มของเจ๊ดำด้านหน้าตรงนี้เลยนะแฟนเพจ YouTube TikTok IG Line แอดกดติดตามกดไลค์กดแชร์ Subscribe ได้เลยทุกแพลตฟอร์มในหายรอดนะเอาเหมือนเดิมนะจ๊ะมีความสุขมากๆกันแล้วกันเจอหน้าเจอตากันแบบนี้ก็อวยพรพวกแกมีสัปดาห์ที่ดีกันแล้วกันนะจ๊ะแล้วก็ขอให้เป็นวันพุธพฤหัสศุกร์วันทำงานที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังงานที่ดีเจออุปสรรคอะไรใดๆขอให้ผ่านได้ง่ายๆยิ้มกว้างๆยิ้มหวานๆเข้าไว้เดี๋ยวอะไรก็ดีขึ้นขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะแล้วกลับมาเจอกันใหม่นะกับเรื่องเล่าเซ้าซี้พรุ่งนี้เช้าสวัสดีไปเว้ย